ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับสุผู้สุคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์นะครับเนาะ ครับวันจันทร์ที่ 17 นะครับหลังหวยรัฐบาลไทยออกนะครับ ครับมื้อนี้นะครับ เป็นเลขมีที่ไปที่มานะครับพี่น้อง FC ครับบ่แม่นเลขสูตรนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะครับพี่น้อง เป็นเลขลับวงในนะครับเยี่ยมๆออกมาแล้วนะครับเนาะ ครับ อาจารย์เวียงจันทน์ โทรมานะครับ แอดก็รับสายเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อาจารย์เวียงจันทน์นะครับกระซิบมาบอกนะครับว่าเลขจะมาเบิ้ลนะครับลาวพัฒนา ของงวดประจำวันจันทร์นะครับเนาะจักสิเบิ้ลตัวใดนะครับพี่น้อง FC ครับเพราะว่า นี่คือเป็นแนวทางนะครับแบบ เสี่ยงจักหน่อยนะครับพี่น้อง FC พี่น้องเขาก็พิจารณาเอา สำหรับแนวทางเนาะครับเนาะแอดก็เป็นห่วงพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนนำนะครับ อยากให้พี่น้องเฮาโชคเฮาหมาน ไปนำกันนะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับ เป็นเลขสายด่วนวงในนะครับ <coughs> ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้อง FC ครับแอดบ่ได้ ให้ผู้ใดมา เชื่อนะครับเป็นแนวทาง <coughs> ให้พี่ให้น้องเฮาสำหรับพี่น้องเฮาที่เคย ติดตามแอดมานะครับติดตามกับเซียนนาดีมาทางช่องนะครับ ทางช่องของเซียนนาดีนะครับ ครับพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลา แอดลงคลิปนะครับบางท่านก็ว่าบ่เห็นนะครับเนาะ สาเหตุที่บ่เห็นก็คือว่าเฮาบ่ กดแจ้งเตือนไว้นะครับ ครับกดติดตามไว้ซื่อนะครับบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับพี่น้อง ก็จะบ่เห็นนะครับเวลาแอดลงคลิปด่วนๆนะครับเนาะ กดแจ้งเตือนทั้งหมดไว้นะครับเนาะ ครับจะได้เห็นเวลาแอดลงคลิปก็จะเด้งขึ้นเลยนะครับ เอาคุยกันไปจักหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเลข บ่สับสนแล้วก็ บ่หลายหางนะครับ เป็นชุดหลักนะครับเนาะชุดหลักเบิ้ลนะครับ ตั้งแต่00ฮอด99นะครับพี่น้อง FC ครับเพิ่นจะให้มาจังใดทาใดนะครับเนาะจังค่อยมาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับ ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่บ้านสวนของแอดคือเก่านะครับพี่น้อง FC ครับยามมื้อเช้าแดดอุ่นๆนะครับอากาศก็ยังมี อากาศเย็นอยู่นะครับตอนกลาง วันนี้อากาศร้อนนะครับ ตอนเช้าๆนี่อากาศเย็น มาพี่น้อง FC ครับแอดจะเขียน ลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับเนาะแนวทางมื้อนี้นะครับ เอาเขียนอยู่ระเบียงนี่แหละพี่น้อง สูดอากาศบริสุทธิ์ไปนำนะครับ ครับเลขมีที่มานะครับ <coughs> ครับพี่น้องเราเคยติดตามนะครับก็จะรู้ดีนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องที่เขามาใหม่ ยังพันได้รู้ว่าเลขชุดนี้มาจากไสนะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องบางที่ก็เข้าบางที่ก็หลุดนะครับ ครับให้เป็นแนวทางกับพี่กับน้องเฮาเท่านั้นนะครับเนาะ ครับเลขมีที่มานะครับพี่น้อง ด่วนวงในนะครับของอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ ครับย้ำอีกรอบนึงนะครับพี่น้อง FC บ่แม่นเลขสูตรของเพิ่นนะครับ ครับเลขสูตรของอาจารย์เวียงจันทน์ปล่อยออกมาแล้วตั้งแต่ มื้อ <coughs> วันเสาร์นะครับพี่น้อง ครับเลขสูตรของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์เพิ่น มา4ตัวเดียวนะครับ ครับอันนี้เป็นเลขนะครับวงในนะครับพี่น้อง จะวงในแท้ซ้ำใดนะครับมาติดตามกันนะครับ ครับจะเข้าจะรุดนั่นแอดก็บ่ได้การันตีว่าจะมาบ่มาครับเป็นแนวทางนำเสนอให้พี่น้องเฮา ได้รับชมไปนำกันซื่อๆเนาะครับเนาะเพื่อบางที่มันมาอีหลีนะครับ ครับอเวียงจันทน์นะครับบอกว่านะครับเลขจะมาเบิ้ลนะครับ ครับเลขจะมาเบิ้ลนะครับพี่น้อง เบิ้ลตัวใดนะครับพี่น้องซี่ ครับอาจารย์เพิ่นบอกว่านะครับเขียนให้แอดเขียนไว้ตั้งแต่00ถึง99นะครับจังค่อยสิวงกลมให้พี่น้องเขาเบิ่งเขาชมไปนำกันนะครับ00นะครับ ยาวไปฮอด99นะครับ นี่คือเบิ้ลนะครับเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดบ่เข้าใจนะครับเอาคือให้ตาสองคู่นี้นะครับบ่แม่นนะครับพี่น้องซี่ ลากเบิ้ลนะครับเนาะ00ถึง99นะครับ เด่นสุดนะครับ ครับเด่นสุดก็คือ77ตัวเดียวนะครับ เม็ดเดียวนะครับ77เม็ดเดียวนะครับ เอาสิมาตามรัฐบาลไทยบ่พี่น้อง FC ครับ นี่คืออาจารย์เวียงจันทน์เพิ่นให้มานะครับ77ตัวเดียวนะครับ สรุปวิ่ง7นะครับเนาะคือเลขวงในนะครับ ด่วนวงในนะครับเลขวิ่งแอปจะไว้นี่เด้อพี่น้อง FC ครับวิ่ง7นะครับ บ่แม่นเลขสูตรนะครับบ่แม่นเลขสูตรของเพิ่นนะครับพี่น้อง ครับ เอาสิมาเป่า ตัวอื่นบ่นะครับพี่น้องนะครับแอด ก็บ่ได้ การันตีคือกันนะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้มาจังซี่นะครับ ก็คือ สายวิ่งสายรูดก็คือ7ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวแอดจะให้พี่น้องเฮาเบิ่งสูตรเลข ตัวเลขที่อาจารย์เพิ่นให้มางวด นี้นะครับเนาะของสูตรของท่านอาจารย์นะครับนี่คือเลขสูตรนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ให้มา CC นะครับเน้นที่ CC นะครับ หรือว่าจะมาของเพิ่นนะครับเนาะเพราะว่า อันนี้เลขมีที่ไปที่มานะครับพี่น้อง FC ครับก็แคปหน้าจอไว้ทั้งสองนะครับ เพื่อพี่น้องเฮา ที่เขามาใหม่นะครับยังพันเห็นนะครับเนาะ ครับพี่น้อง FC นะครับแคปหน้าจอนะครับ ครับสิบ่มีโค้งสุดท้ายอีกนะครับของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง FC ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ตัวเลขนะครับเนาะ ครับผู้ใดบ่ ฟังคลิปให้จบนะครับ ก็บ่รู้เรื่องอิหยังนะครับพี่น้อง FC เพราะว่า อันนี้นะครับที่แอดบรรยายไปนะครับก็หวังว่าพี่น้องเฮาคงสิเข้าใจ กับแนวทางนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอนะครับ ครับนี่ย้ำคือเลขสูตรนะครับพี่น้องซี่เลขสูตรของท่านอาจารย์นอเวียงจันทน์นะครับ นี่คือเลข วงในนะครับพี่น้อง ครับวิ่ง7ตัวเดียวนะครับ ครับอาจารย์เวียงจันทน์นะครับบอกว่าเลขจะมาเบิ้ลนะครับ เอา พี่น้องนะครับรัฐบาลไทยออกนะครับพี่น้องซี่ครับอันนี้เพิ่นส่งมาให้ หลังหวยรัฐบาลไทยออกคือกันนะครับเพิ่นวิเคราะห์แล้วก็มี ที่ไปที่มานำนะครับพี่น้อง ครับอาจารย์บอกว่าถ้า ลาวพัฒนานะครับกระซิบเบาๆเนาะครับเนาะ ถ้าออกมานะครับจะมาตามรัฐบาลไทยก็คือ77นะครับพี่น้องซี่ เอาให้เป็นแนวทาง เด็ดๆให้พี่ให้น้องเฮานะครับแอดก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับบ่ได้สนับสนุนให้ พี่น้องเฮาเล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับเป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ